ถูกที่สุดในตำบลหมูสี ที่ดินขนาดกว่า ห้า ไร่ ราคาเพียง สามจุดแปด ล้านบาทต่อไร่ ทำเลสุดพิเศษใกล้ Kirimaya เพียง สอง กิโลเมตรเท่านั้น วิวเขาแบบพาโนรามา และที่สำคัญติดลำธารธรรมชาติ มีน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปี มาพร้อมถนนทางเข้าส่วนตัวสุด ไพรเวท ใกล้ถนนหลักเพียง หนึ่งร้อย เมตร รายล้อมด้วยคาเฟ่ชื่อดัง และสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักตากอากาศ หรือซื้อไว้เก็งกำไร จะลงทุนก็ให้ผลตอบแทนดี แปลงเนี้ยตอบโจทย์ครบทุกความต้องการ สนใจติดต่อเราได้ที่ NANA Khaoใหญ่ได้เลยค่ะ
NANA Khaoใหญ่ บริการด้านอสังหาริมทรัพย์ครบวงจร ยกระดับทุกความต้องการด้วยมาตรฐานอย่างมืออาชีพ รวมทุกบริการครบ จบในที่เดียว ทั้งรับซื้อและขายที่ดิน จัดหา รับฝากขาย พัฒนาโครงการ หรือให้เราช่วยบริหารโครงการ รวมไปถึงงานออกแบบ ก่อสร้าง รีโนเวทบ้าน งานเครื่องจักร จำหน่ายวัสดุก่อสร้าง พร้อมทีม production วางแผนการตลาด ด้วยทีมงานระดับ professional ที่พร้อมจะช่วยคุณแก้ปัญหาสู่โอกาส เปลี่ยนที่ดินธรรมดาให้มีมูลค่าสูงขึ้น จับมือเป็นพันธมิตร ให้เราร่วมคิดและลงทุนไปด้วยกัน แค่คุณเชื่อใจ เราก็พร้อมดูแลให้ทุกขั้นตอน อาณาจักรอสังหาริมทรัพย์เขาใหญ่ ศูนย์รวมบ้านและที่ดินมากกว่า หนึ่งหมื่น รายการ ดับเบิลยู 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 ดอท NANA Khao Yai ดอท คอม